บ่าวรุ่ง อีสานมักม่วน
ครับ บั้งไฟตะไล2 ล้าน ลำดับที่1ปีนี้ ที่ได้รับเกียรติจุด หรือจับฉลากได้ มีชื่อว่า หมากอร่อยหอม ข้อมูลนะครับความยาวของบั้ง6 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของบั้ง6 นิ้วครึ่ง ความยาวเส้นรอบวง 18.84 หรือ 18 เมตร 84 เซนติเมตร ความยาวของร่ม เส้นผ่าศูนย์กลาง 14 เมตร สูตรดินประสิว 16 16 8 จ้วง ผู้ให้การสนับสนุน เทศบาลตำบลกุดหว้า สนับสนุน 60,000 บาท ทีมงานหมากอร่อยหอม พ่อเต๋าเสียไต้หวัน ทีมงานสทเทศบาลตำบลกุดหว้า สถิติปีที่ผ่านมา 200 กว่า เข้าบ้าน ได้ปี2 ปีที่ผ่านมาน่ะ เจ๊กุลมีขาอ่อนไปเลย ย่านมันจกเสียเงินคน
สถิติเข้าบ้าน
ราคาคุย ถ้าได้8ขั้น ดาบชุม บะเอาไว้ว่า จะทำตะไล10 ล้าน
โอเคนะครับนี่คือข้อมูลนะครับของ บั้งไฟตะไล2 ล้านหมากอร่อยหอมนะครับ
รับประกันคุณภาพโดย ทีมงานหมากอร่อยหอม
ครับผม
กิ๊กโกหมู่เก้า ตาซุมเจ้าพ่อนาแอลมอง
มาดูว่า ปีนี้จะเป็นยังไงนะครับ2 ปีมาแล้วข้อมูลเก่านะครับ ก็ หมากอร่อยหอมนี่ก็เป็นค่ายบั้งไฟนะครับที่มีมาตรฐานอีกค่ายหนึ่งนะครับ
เคยคว้าแชมป์มา
ครับผม
เกือบทุกปีนะครับ
ท่านจะหมุนได้ไม่เกิน2 รอบ แล้วค่อยเข้าวิ่งเข้าสู่บังเกอร์
เอาเอกลักษณ์ของเรานะครับลำภูไทยหนึ่งก้อน
ครับก็คัดเอาไว้คนที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับ ที่จะทำการจุด โอ้เขาไม่ได้เตรียมหมอลำจริงมา ครับลำมูได้กับมีเวทเบอร์แต่ว่ามันละคนละสเต็ป
อ้าว
เอาดังๆแห้งๆเนี่ย ซอยซอย
สอยสอย สอย
สาวสำน้อยประวุจากคู่ดอน บาดเขาจับไปก่อน คุณจะพลาดบั้งไฟไปอีกกี่ปีมันยังว่าเนี่ย ครับไฮไลท์ของตะไล2 ล้าน
สัญญาณนะครับ
ครับ
เริ่มจุดนะครับสัญญาณ มีพลุ นะครับสัญลักษณ์ของบั้งไฟใหญ่ นะครับ
ของใหญ่มันจังซี่แหละครับ
ของใหญ่มันก็มีบึ้มบึ้มบั้มบั้มในจังหน่อย
ครับสำหรับข้อมูลนี้จะย้ำให้นะครับ เรา ให้ผู้จุดไม่เกิน
จุดแล้วครับ
4 คน
จุดแล้วครับ
จุดแล้วครับท่าน บั้งไฟตะไล2 ล้านหมากอร่อยหอม ท่านผู้ชมนะครับถ้ายืนได้ก็ยืนนะครับ
ถ้านั่งได้ก็หุบๆหน่อยนะครับ
เข้าแล้วแล้วก็ขึ้นแล้วครับ ขึ้นอย่างสวยงามหมากอร่อยหอม โอ้ ที่โขหมู่เก้า อาซุม รับประกันคุณภาพ เอามาลุ้นต่อไปว่าร่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่
จะทำเวลาถึง400ไหม
อ้าวรับสิ่งกับจันให้รับสิ่งกับจันให้
จับไปหมอลำซิ่งด้วย
หมอลำซิ่งก็มาแล้ว
เอาดูว่าร่มจะกางสมบูรณ์หรือเปล่า กางไหมหางไหม หางไหมกางไหม
กลางสมบูรณ์ไหมครับ
กางสมบูรณ์ไหม กางไม่สมบูรณ์ กำนั่นคือบ่แก้เกมมา
มันคนละค่าย
คนละค่ายบ่
อ่า
กำนั่นแก้เกมโอ้ย
ลมสายขาดนะครับดูบั้งไฟนะครับดูแงนดูบั้งไฟทุกคนนะครับ
เอาดูนะครับดูระวังนะครับ
แงนดูบั้งไฟทุกคนนะครับ
ปลอดภัยอยู่หรอก
ไม่ต้องวิ่งนะครับไม่ต้องวิ่งแงนดูแล้วก็ค่อยๆหลีกนะครับค่อยๆหลีกกติกาของการดูบั้งไฟหลวงนะครับบั้งไฟใหญ่
ไม่มี คนอยู่บริเวณนั้นนะครับทิศทางที่บั้งไฟไปนะครับไม่เป็นอันตรายครับ
ให้มองดูบั้งไฟชัดๆแล้วก็ค่อยๆหลีกนะครับ
สิมีโอกาสอีกบ่ที่ได้มาพ้อกันอีกจักเทื่ออ้ายสิเอาเวลาที่เหลือเพื่อเอ่ยคำว่าฮักเจ้า เคยสัญญากันไว้มาพ้อกันใหม่หน้าฐานบั้งไฟหม่องเก่าเทื่อนี้สิเว้าขอให้เจ้ามาเป็นแฟนให้มีโอกาสแน่เด้อโรคภัยที่เจอจง